สวัสดีนะครับวันนี้นั้นก็พบศิษยาภิบาลในเช้าวันอังคารที่ 19 กรกฎาคม พระธรรม เรา 1 ซามูเอลนะครับบทที่ 28 ข้อ 1 ถึงข้อที่ 15 วันนี้ก็เกี่ยวข้องกับชีวิต ในช่วงท้ายๆของกษัตริย์ นะครับซาอูลที่พระเจ้าทรงเจิมแต่งตั้งเขาเริ่มต้นมา ดูเหมือนดีแต่ก็จบท้าย ชีวิตที่ไม่ค่อยที่จะ เรียบร้อยและดีเท่าไหร่ ถึงขนาดที่ นะครับซาอูลก็เริ่มทำความผิดบาปโดยที่เขาเองก็ ไม่เชื่อฟังและทำไมครับ อิจฉาแล้วก็ตามฆ่าดาวิด นะครับแม้ว่าดาวิดจะไว้ชีวิตเขาถึง2 ครั้งด้วยกันเขาก็ไม่กลับใจ ซาอูลยังคงอยู่ในบาป และไม่กลับใจแล้วจนกระทั่งถึงที่สุดสุดท้ายจริงๆเขาก็ ตกต่ำ จนกระทั่งไปปรึกษาวิญญาณหรือคนทรงซึ่งพระเจ้าห้ามไว้ ใน พระคัมภีร์ และคนที่ทำเช่นนี้นะครับจะต้องมีโทษถึงตาย แต่เขาเองก็ยัง ยืนยันที่จะไปปรึกษา เข้าหาวิญญาณต่างๆเหล่านั้นชีวิตของคน ของซาอูลที่เป็นตัวอย่างแบบอย่างที่ดี เมื่อทำความผิดบาปเราต้องรีบที่จะกลับใจ ถ้าเรายังคงยืนยัน ดำเนินในความบาป ไม่ยอมกลับใจแล้ว ในที่สุดชีวิตของพวกเราจะตกอยู่ในสถานการณ์ที่ ลำบากมากยิ่งขึ้น วันนี้ผมตั้งหัวข้อว่าเพราะท่านไม่เชื่อฟังพระสุรเสียงของพระเจ้า นั่นก็เป็น คำพูดเนี่ยที่พูดในบท ที่ 28 ข้อที่ 18 นี้ นะครับจริงๆพูดถึงที่พระเจ้าเคย ทำไมครับสั่ง ซาอูลให้ไป ทำลายคนอามาเลกแต่เขาก็ไม่เชื่อฟัง ขัดคำสั่งของพระเจ้า นั้นเป็นเหตุที่ทำให้นะครับพระเจ้านะครับ ทรงละเขาไป และชีวิตของเขาเองก็ตกอยู่ใน ชีวิตที่ วังวนกับความบาปและการแก้แค้น และการทำลายดาวิด นะครับหรือการอิจฉานั่นเองวันนี้มีข้อคิดเมื่อ เขาไม่เชื่อฟังนั้น พระเจ้าจะทรง มีหรือตอบสนองต่อซาอูลอย่างไร ประการที่หนึ่งครับพระเจ้า ทรงไม่ตอบซาอูลอยู่ในข้อที่15นะครับพระเจ้าไม่ทรงตอบท่านอีกเลย ในที่นี้เนี่ยหมายถึงว่าซาอูลจะขอคำปรึกษาคำแนะนำ การทรง คำตอบ ในการที่ ต่อสู้กับคนฟิลิสเตีย แต่พระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้านั้นไม่ได้ฟัง ซาอูลการที่พระเจ้าไม่ฟังซาอูลปัญหาไม่ได้อยู่ที่พระองค์ แต่ปัญหาอยู่ที่ซาอูลเอง นะครับเพราะในข้อที่18บอกว่าเพราะท่านไม่เชื่อฟังพระสุรเสียงของพระเจ้า เพราะเขาไม่เชื่อฟัง เพราะฉะนั้นการที่พระเจ้าตอบเขาคงไม่ได้ช่วยซาอูล แต่จริงๆสิ่งที่ซาอูลควรจะทำ นะครับ ที่จะทำให้พระเจ้าทรงตอบ นั่นก็คือซาอูลจะต้อง กลับใจ ถ้าซาอูลกลับใจแล้วเชื่อมั่นอย่างที่สุดว่าพระเจ้าจะทรงตอบซาอูลแน่นอน สิ่งนี้ทำให้เราเองเห็นว่าความบาปเป็นอุปสรรคขวางกั้น ที่ทำให้เราไม่สามารถได้รับคำตอบจากพระเจ้า เพราะฉะนั้นการแก้ไขปัญหาที่ดีที่สุดก็คือเราต้องจัดการกับความบาปนั้น นั่นก็คือการสารภาพและกลับใจ นะครับ ไม่เพียงแต่เสียใจสิ่งที่ตัวเองได้ทำเท่านั้น ประการที่สองครับ พระเจ้าเป็นศัตรูกับซาอูล อยู่ในข้อที่16นะคนที่ไม่เชื่อฟังเขากำลังเดินอยู่ในทาง ที่สวนทางกับ นะครับกับทางของพระเจ้านั่นก็คือเขาตั้งตัวเองเป็นศัตรูกับพระเจ้านั่นเอง ในข้อที่3พระเจ้าทรงถอดซาอูลจากบัลลังก์อยู่ในข้อที่17บอกว่าทรงฉีกราชอาณาจักร และมอบให้แก่คนอื่น อันนี้นะครับเวลา เราเอง โดยเฉพาะผู้นำหรือศิษยาภิบาลเมื่อพระเจ้ามอบหมายให้เรา ทำสิ่งใด ในหน้าที่ที่ สำคัญ เราจะต้องมีหัวใจของการเชื่อฟัง เพราะถ้าเราเองไม่ได้เชื่อฟังพระเจ้าก็จะทำไมครับถอดเรา พระเจ้าจะปลดเรา นะครับ ออกจากงานหรือพันธกิจที่พระเจ้ามอบหมายให้กับพวกเรา การเชื่อฟังนั้นเป็นหัวใจสำคัญของการเป็น ผู้รับใช้ของพระเจ้า การเชื่อฟังนั้นเป็นหัวใจ ของความเป็นคริสเตียน ถ้าคริสเตียนเราเอง ไม่ได้เชื่อฟังคำสอน ที่พระเจ้าบัญญัติไว้ในพระคัมภีร์ เราเอง ก็กำลังทำตามใจตัวเองหรือทำ สิ่งที่สวนทางกับพระประสงค์ของพระเจ้า นั่นคือเรากำลังตั้งตัวเองเป็นศัตรู และ พระเจ้าจะทรงไม่สามารถที่จะใช้พวกเราได้ ประการที่4ครับพระเจ้าทรงมอบซาอูลและอิสราเอลแก่ ศัตรูก็คือฟิลิสเตียอยู่ในข้อที่19พี่น้องครับ ซาอูลนั้น ในที่สุดชีวิตของเขาก็ต้องจบ นะชีวิตสิ้นสุดชีวิตลง ทั้งนี้นั้นก็เพราะมาจากการที่เขาไม่เชื่อฟัง คนที่ไม่เชื่อฟังหรือคนที่ไม่เชื่อในพระเจ้า ก็จะต้องจบชีวิตเหมือนอย่างซาอูล นะไม่เพียงแต่ชีวิตทางด้านฝ่ายร่างกาย แต่พูดถึงเรื่องของชีวิตทางด้านฝ่าย จิตวิญญาณด้วย เพราะฉะนั้น ซาอูลเป็นผู้นำ เป็นถึงกษัตริย์ชนชาติอิสราเอล การที่ผู้นำไม่เชื่อฟัง ไม่เพียงแต่นำความพ่ายแพ้การสูญเสีย มาสู่ตัวเอง มาสู่ครอบครัวลูกๆ และรวมทั้งมาสู่ทำไมครับ มาสู่ประเทศด้วย ก็คืออิสราเอลทั้งหมดทุกคน ต้องสูญเสียชีวิตและพ่ายแพ้ ต่อ คนฟีลิสเตียนะครับ อันนั้นเป็นข้อคิด ให้กับพวกเรา ขอพระเจ้าอวยพร พระวจนะถ้อยคำของพระองค์ เพราะถ้อยคำ พระวจนะของพระองค์เป็นจิตวิญญาณและเป็นชีวิต มีคำถามที่อยากจะถาม ฝากให้กับพวกเรานำไปคิดใคร่ครวญและตอบ ถ้าพระเจ้าบอกเราเหมือนอย่างบอกซาอูลว่าวันนี้เจ้าจะตายแน่ เราควรที่จะปฏิบัติตัวอย่างไร หรือเราควรจะตอบสนองอย่างไร ขอพระเจ้าอวยพรพวกเรานะครับ